ในช่วงที่ 2 จะมาคุยกับ 2 ผู้บริหารต่างชาติที่ทำหากินในเมืองไทยมานานนะครับ คุณอาโน จากบริษัทโซเด็กโซนะครับ แล้วก็คุณปีเตอร์ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ คุณอาโนก่อนเรื่องเมื่อกี้พูดถึง bike lane ในปารีส ที่ปารีสขี่จักรยานนี่ปลอดภัยกว่าขี่ในกรุงเทพ
ก็ปลอดภัยกว่าแล้วก็สะดวกกว่าตั้งเยอะ
ครับ
พอดีผมเพิ่งกลับมาจากปารีสผมเพิ่งไปที่นั่นมาอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกคือ รถยนต์ก็น้อยลง
ครับ
ปกติก็ที่ปารีสก็เมื่อก่อนก็รถจะติดค่อนข้างเยอะนะเกือบเท่ากับกรุงเทพแต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกแบบจำนวนรถก็ลดลงทันทีเลย
ครับ
เพราะว่า
ครับ
ทางเมืองปารีสเขาพยายามแบบบังคับไม่ให้มีคนใช้รถยนต์ในเมือง แล้วก็ให้ใช้จักรยานแทน
เขตเมืองชั้นในโดยเฉพาะ
ก็ สิ่งที่เขาทำคือเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้ว
ครับ
เขาเปิดปล่อยให้มี ประชาชนทั่วไปมีโอกาสที่จะใช้รถจักรยาน
ครับ
สามารถที่จะเช่าได้มีหลาย ๆ ชุดที่เราสามารถที่จะ เอาจักรยานชุดนี้แล้วก็ไปทิ้งอีกชุดนึงแล้วก็ไปทิ้งอีกชุดนึงก็
ไม่ต้องเอาติดตามตัวไปตลอดไม่ต้องขับไปตลอดเปลี่ยนจักรยานไปเรื่อยๆตาม
แล้วแต่ ไม่ต้องติดตามเปลี่ยนเรื่อยๆตามความสะดวก
จุดต่างๆที่เราต้องเดินทางใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ก็เลยทำให้แบบคนรู้สึกว่าเอ้ยถ้าผมต้องขับรถเองไปที่กรุงเทพไปที่ ปารีสหนึ่งไม่มีที่จอด
ครับ ครับ
อันที่สองก็ลำบากค่าใช้จ่ายก็แพงที่จอดรถที่ชองเซลิเซ่นะเขาคิดชั่วโมงหนึ่ง400 บาท
ชองอลิเซ่นี่แพงมากที่จอดรถ
400 บาทต่อชั่วโมงก็เลยแบบส่วนใหญ่ก็คนจะไม่ก็อยากจะใช้
ครับ
รถอยู่แล้ว
ครับ
แล้วถ้าเป็นเมืองลอนดอนเมืองลอนดอนเนาะใครๆที่อยากจะ
ครับลอนดอนอังกฤษครับ
ขับรถในลอนดอน ในเมืองเองก็ต้องเสียภาษีเพิ่มด้วย
ครับ
นะครับ ก็เลยที่ปารีสก็เขาเห็นว่าโอเคเราจะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนให้มีโอกาสที่จะขี่จักรยานและเนื่องจากว่าจำนวนรถยนต์น้อยลง
ครับ
ขี่จักรยานก็ปลอดภัย
ครับ
กว่าด้วยโอกาสที่จะโดนชนเหมือนคุณปีเตอร์ก็
ครับ คุณปีเตอร์นี่ก็ชอบขี่จักรยานแต่
น้อยลง
ครับ
ว่าโอ้โหทุกวันนี้ก็ยังขี่อยู่ใช่ไหม
เอาหยุดแล้วครับ
อยู่แล้วครับ
หยุดแล้วครับตอนนี้จนกระทั่งจะรอว่าเมื่อไหร่อย่างสมมติตอนนี้ไปคุยกับคุณแบบว่าคุณชฎาทิพย์พารากอนนะฮะไปยุยงให้เขาเปิด
ครับ
bike lane
ครับ
ภายในสยามพารากอนไปถึงเซ็นทรัลตรงนั้นน่ะ
สยามพารากอน ครับ
แล้วจะได้มีที่ปลอดภัยสักทีเพราะว่าที่ที่กทมจัดให้ขี่จักรยานยังไม่ปลอดภัยเลย
ครับ
และที่ที่นั้นไม่มีทางเตียงไม่มีทางที่คุณจะเกี่ยงงอนได้ว่าเป็นความรับผิดชอบของผู้ว่าเลยคือสวนลุม
ครับ
สวนลุมเนี่ยคุณขับจักรยานเนี่ย จักรยานชนกันเองเขามีเลนจักรยานนะครับ
เอา จักรยานเยอะ
ฮะไม่ใช่เขามีเลนจักรยานนะครับแต่คนวิ่งและคนเดินสามารถเดินได้ทุกที่แม้กระทั่งในเลนจักรยานเพราะฉะนั้นไม่มีการแบ่งเขตอย่างชัดเจน
ครับ ไม่รักษาระเบียบ ครับ
ระหว่างคนขี่จักรยานหรือคนวิ่ง
ครับ
นั้นกลายเป็นว่าคนจักรยานขี่จักรยานต้องหลบคนเดิน
ครับเราจะไปชนกันเอง
แล้วชนกันเอง
ครับอันนั้นสวนลุมซึ่งเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ปอดของกรุงเทพนะครับแล้วพูดถึงคุณภาพชีวิตใน
ครับ
ปารีสกับกรุงเทพนี่สวนสาธารณะนี่เป็นไงที่นู่นกับที่นี่
คือเมืองปารีสเป็นเมืองที่เล็กแต่ว่าเขาพยายามสร้างแบบให้มีส่วนที่ประชาชนสามารถที่จะไปเล่นกีฬาได้หรือจะออกกับครอบครัวได้
ครับ ครับ
นะซึ่ง
แล้วกรุงเทพมีพอไหม
ถ้าเปรียบเทียบ กรุงเทพก็ไม่พออยู่แล้ว
ผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยเขาหาเสียงเขาบอก4 ปีที่ผ่านมาเขาสร้างเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยเป็นเท่าไหร่ 5,000 ไร่ ในรอบ4
แต่
ปีคุณอาโนได้ไปใช้
ผมพอดีผมเป็นคนที่ชอบไปวิ่งก็เลยผมปกติผมไปวิ่งที่สวนลุมหรือสวนหลวงรอข้าวแ
อ่าฮะ
ครับ
ต่ว่าแบบโอกาสที่จะไปวิ่งก็มีน้อยมากเลยแบบถ้าไปสร้างสนาม ในพื้นที่ที่แบบไม่สะดวกประชาชนจะไม่ใครไปใช้อยู่แล้ว
ครับอาจจะเป็นไม่ได้อยู่กลางเมืองคุณปีเตอร์เรื่องคุณภาพชีวิตในกทมเปรียบเทียบกับเมืองใหญ่อื่นที่อื่น
ผมมองอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ครับ
ในต่างประเทศที่เรามองนะครับสวนสาธารณะเป็นสวนสาธารณะแต่ทุกที่เป็นที่ที่เขาสามารถจะใช้เป็นปอดได้
ครับ
ถนนก็เป็นปอดได้
ครับ
ทางเท้าก็เป็นปอดได้
ครับ
ทุกอย่างมันสามารถใช้งานได้เพราะฉะนั้นทางการวิ่งไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปวิ่งที่สวนสาธารณะแต่วิ่งทางเท้าได้ทางเท้ามีต้นไม้มีความสะอาดมากพอไม่มีการจอดรถ
ครับ ขายของหาบเร่แผงลอย
ครับ
อย่างในกทมหรือเปล่า
นั้น อย่างยกตัวอย่างคุณอาโนพูดได้ชัดเจนเมื่อกี้เนี่ยนะที่เป็นจุดที่น่าคิดถือว่าค่าจอดรถในปารีสแพงมาก
ชั่วโมงละ400
400 บาทต่อชั่วโมง
ถูกไหมครับ
ครับ
ค่าจอดรถของเราไม่แพงเท่าเขาแต่คนยังไม่เสียค่าจอดเพราะว่าจอดตรงไหนก็ได้
อ๋อไม่มีการบังคับใช้กฎหมาย
ใช่ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นการบังคับทางกฎหมายไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนื้อที่ต่างๆจึงไม่สามารถจะใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เพราะมีการละเมิดการใช้งานของมันในหน้าที่ที่มันควรจะใช้
ครับ
ที่นิวยอร์กนะครับอย่าบอกว่าการวิ่งเลยนะอย่าบอกว่าขี่จักรยานนะถนนใหญ่เลยนะครับ
ครับ
เราบอกว่าโรลเลอร์เบลดยังวิ่งได้เลย
อ๋อไอเหมือนสเก็ตเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ที่วัยรุ่น
เขาวิ่งกันได้เลยแล้วเพราะอะไรเพราะว่าคนเนี่ยนะที่ขับรถเนี่ยไม่ขับรถหรือจอดรถเกะกะข้อที่หนึ่งข้อ 2คนที่จอดรถเนี่ยเขาเอาตายเลยนะเรื่องถ้าเกิดไปชนใครหรืออะไรสัญญาณจราจรมีความหมายและศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ ครับ ครับซึ่งกทมคุณอาโนอยู่มา17 ปี คนกทมรักษากฎระเบียบวินัยจราจรดีไหม หรือยังต้องปรับปรุงอีกเยอะไม่กล้าวิจารณ์เลย
อันนี้ไม่กล้าพูด
เห็นอยู่ทุกวันเนี่ยคุณอาโนอยู่เมืองไทย17 ปีแล้ว
อันนี้ผมกล้าพูดนะเมื่อกี้ที่คุณพีเตอร์พูดถึงโรลเลอร์เบลดนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันถ้าเป็นที่ปารีสทุกวันศุกร์
มองจากข้างนอกมุมมองของ ครับ
ตอนเย็นเขาจะจัดเป็นแข่งขันโรลเลอร์เบลดในเมืองปารีสเองเขาปิดการจราจรแล้วก็แบบใครๆที่อยากจะรวมกันเขารวมกันเป็นกลุ่มแบบ500
ครับ ครับ
500ถึง1,000 คนนะ
ครับ
ไปขี่โรลเลอร์เบลดในเมืองปารีสบนถนน
ครับ
ถ้าเป็นที่กรุงเทพก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ผมยกตัวอย่างว่าที่กรุงเทพบางครั้งเขาจัดแข่งขันวิ่ง
กับมาราธอน
บนถนนวิ่งมาราธอน
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบถนนธรรมดาที่มีสมมติว่ามี4เลนเขาจะปิดแค่เลนเดียว
ครับ
ขนาดรถยนต์ก็ยังมีเหลือ3เลนก็ไม่พอเขาพยายามแบบไปแซงเลนที่แบบมีนักวิ่งผมเคย
โอ้มา
ไปร่วมมาราธอนที่มีคนที่แบบวิ่งแล้วก็โดนชน
โดน โอ้
โดนรถชน
ครับเพราะนั้น
ก็เลยแบบความระเบียบ
ก็มันยังไงกทมเนี่ยถนนรถยนต์ส่วนตัวเป็นใหญ่แม้แต่คนเดินหรือคนวิ่งมาราธอนก็ยังต้องหลบหลีกให้รถยนต์
ความวินัยในการจราจรก็มัน ใช่ใช่
อันนี้เป็นวัฒนธรรมที่แตกต่างกันหรือเปล่าระหว่างคน
คือขึ้นอยู่กับระเบียบวินัยมากกว่านะก็จริงๆแล้วกฎหมายก็มีที่กรุงเทพที่เมืองไทยก็มีกฎหมายเหมือนกันแต่ว่าขึ้นอยู่ว่า
กรุงเทพกับ
แต่ละประชาชนแต่ละคนก็จะมีระเบียบวินัยมากน้อยแค่ไหนในการที่จะ
ครับ
ปฏิบัติตามกฎหมายอันนี้เป็นเรื่องหลักนะ
ครับ คุณปีเตอร์มองแบบนี้แล้วเขาก็กำลังจะเลือกตั้งผู้ว่ากันอีก 2-3 วันเนี่ยมีคำเสนอแนะให้กับว่าที่ผู้ว่าคนใหม่ไหมต้องมาบริหารจัดการในเรื่องนี้ที่คุณปีเตอร์บอกมันไม่บูรณาการเนี่ย
กฎหมายมันมีได้สองทางนะคือการรักษากฎเป็นทั้งสองอย่าง
ครับ
คือรักษากฎด้วยการบังคับ หรือรักษากฎเพราะว่าเขารักกฎนั้นแล้วอยากจะรักษาเอง
บังคับใช้ กฎหมาย
นะผมไม่เห็นผู้ว่าคนไหนจะเล่นเรื่องนี้เลยว่าเรามารักกรุงเทพดีกว่า
เมืองไทยเป็น ครับ
นะทุกคนมันเป็นบ้านของทุกคนแล้วมาทำบ้านมาช่วยกันทำบ้านให้คนสวยด้วย
ครับ
นะมันทำให้ปอดมันเกิดขึ้นทุกที่หรือเปล่า
ครับ
อย่างยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์นะฮะสิงคโปร์เนี่ยนะต่อให้คนเขาด่ายกตัวอย่างเช่นนะฮะสิงคโปร์ในกฎระเบียบเขาชัดเขาหนักมากแม้กระทั่งหมากฝรั่ง
ครับ โดนปรับ
ยังกินไม่ได้เลยในที่สาธารณะ นะครับเพราะว่าเขากลัวเรื่องการขากถุยหรือว่าการเอาหมากฝรั่งไปแปะที่ไหนก็แล้วแต่นะแต่กลายเป็นว่าอะไรครับ คนเขาเคารพกฎนั้นนะต่อให้ด่าเรื่องกฎนั้นแค่ไหนแต่ก็เคารพกฎ
แล้วนิวยอร์กมีกฎอะไรที่ดังๆที่คุณปีเตอร์จะนึกออก
ผมว่านะครับการให้สิทธิ์กับคน แล้วการบริหารการนะคือว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่ถ้าถามว่าในเรื่องการบริหารงานนะครับ
ครับ
ของภาคราชการนะครับในประเทศไทยกับต่างประเทศต่างกันลิบเลยโดยเฉพาะทางด้านโลกตะวันตกนะ
ครับ
เพราะว่าทางโลกทางตะวันตกเนี่ยเขาส่งเสริมเรื่อง IQ ด้วย IEQ ด้วยไม่ใช่เฉพาะ IQ
เรื่องอารมณ์เรื่อง
เรื่องอารมณ์
ครับ
เรื่องการศึกษา
ครับ
นะเรื่องการจินตนาการเรื่องครีเอทีฟเรื่องปรัชญาต่างๆที่เกิดขึ้นผมว่าตรงนั้นน่ะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนเนี่ยหมุนมาเรื่องของการรักในที่ของเขา
ครับ
หรือการพัฒนาเรื่องวัฒนธรรมได้แต่ตรงนี้เราไม่เห็นในกรุงเทพเลยหอศิลป์กรุงเทพเป็นอะไรล่ะสร้างขึ้นมาแล้วมีอะไรล่ะคุณตั้งสถานที่เป็น infrastructure หรือ activity ที่อยู่ในนั้นที่จะส่งเสริมให้คนรักกรุงเทพหรือรักศิลปะกรุงเทพมีหรือเปล่า
ยังไม่ชัดเจนที่เปิดมาหลายปี
ยังไม่ชัดเจน เปิดมาหลายปีแล้วก็เหมือนกับกิจกรรมขายของแล้วก็มีนิทรรศการบ้างพยายามจะจัด activity บ้างแต่เรื่องการบูรณาการให้เกิดนะหรือการจุดไฟให้คนเขารักศิลปะเกิดขึ้นมาอย่างน้อย
พิพิธภัณฑ์อย่างปารีสมีเยอะเลยนี่ใช่ไหม
ใช่
มีเยอะมีเยอะ
museum ต้องบริหารจัดการอำนาจผู้ว่ากทมควรจะบริหารยังไง
เต็มที่แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันที่ปารีสก็ผู้ว่า
นายกเทศมนตรีปารีส
นายก เทศมนตรีของปารีสก็เมื่อประมาณ10 ปีที่ผ่านมาเขา เห็นว่าที่ปารีสก็มีพิพิธภัณฑ์เยอะ แต่ว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนมีโอกาสที่จะเข้ามากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ก็เลยเขาตัดสินใจว่าแต่ละปีก็จะจัดวันหนึ่งที่พิพิธภัณฑ์ของปารีสจะเปิด 24 ชั่วโมง
โอ้ทั้งวันทั้งคืนเลย
จะได้เป็นบรรยากาศที่ ปิดปกติคนจะได้ไปชมลูฟร์มิวเซียมในช่วงกลางคืน
อืม อ๋อครับ
ก็ได้แบบมุมมองที่
แตกต่างกัน
ปิดทางการก็เลยอันนี้เป็นสิ่งที่เขาพยายามทำ
นี่ยังทำอยู่ไหมตอนนี้
ยังทำอยู่ยังทำต่อเนื่องก็ตามปีละครั้ง
ปีหนึ่งกี่ครั้ง ปีละครั้งเปิด 24 ชั่วโมงเลย
แต่ว่ามันอันนี้ได้ประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะทำให้แบบประชาชนที่เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์ก็
อืม บางทีไม่มีเวลาไปตอนกลางวัน
อาจจะไม่มีเวลาไปทั้งวันหรือแบบดูว่าแบบเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ อืม
ไปดูกลางคืนก็อาจจะดูแบบ
อีกแบบหนึ่ง
ไฟ แบบจะต่างกันแล้วก็แบบ
lighting ครับ
ก็มีคนที่แบบปกติอาจจะไม่เคยเข้าในพิพิธภัณฑ์แล้วก็
ครับ
ไปเฉพาะในวันนั้นนะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นไอเดียให้ผู้ว่าคนใหม่นะหอศิลป์กรุงเทพเนี่ยอย่างที่คุณปีเตอร์บอกตอนนี้ยังมีพื้นที่จะปรับปรุงอะไรเยอะ นะ
เรื่องการพัฒนาทางด้าน IQ หรือ EQ นะครับโดยเฉพาะ
ครับ
EQ เนี่ยเรื่องการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยน้อยมากเลยในการส่งเสริมเรื่องนี้นะถ้าเกิดสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าพ่อแม่เนี่ยนะผมยกตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะที่ผมชอบไปมากที่สุดเลยนะฮะคือท้องฟ้าจำลอง
ครับ อืม
นะแต่เราไม่เรามันการโปรโมทตรงนั้นอยู่แค่ไหนล่ะแล้วใครไปสักกี่คนทั้งที่ท้องฟ้าจำลองมันดีมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็หอไอ้อะไรนะพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่อยู่ข้างๆท้องฟ้าจำลองมันอยู่อย่างนั้นนะไม่มีการพัฒนา
ครับ หลายสิบปีแล้ว
ไม่มี seasoning ไม่มีการที่จะร่วมหรือดึงบูรณาการเป็น activity ให้ประชาชนเข้ามามีส่วน
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ infrastructure คุณสร้างไว้ แต่คุณเปิดโอกาสให้คนประชาชนเข้ามามีส่วนใช้
ครับ
แล้วได้แสดงงานของเขาเองเนี่ยมันคุณไม่เห็นต้องไปเสียเงินในการหางานเลย
ครับ อันนี้กับคุณปีเตอร์คุณอาโนคราวนี้เขาสำรวจความคิดเห็นมาคนกทมมีปัญหาใหญ่ให้ผู้ว่าแก้ก็คือหนึ่งเรื่องค่าครองชีพเศรษฐกิจค่าครองชีพสูงนะ
อืม ครับ
รายได้ตามไม่ทัน เรื่องของรถติดการจราจรติดขัดการเดินทางไม่สะดวกนะครับเรื่องที่3ก็คงเป็นเรื่องความปลอดภัย
อืม ครับ
ในชีวิตทรัพย์สินโจรผู้ร้ายอะไรเยอะความปลอดภัยนี้ก็พูดถึง CCTV
ครับ
กทมมีอยู่ 24,000 กว่าตัวแต่ผมก็ไม่ทราบไม่แน่ใจว่าทุกตัวนี้ทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพหรือเปล่าในเรื่องนี้ปารีสเขาใช้กล้องวงจรปิดเยอะไหม
เขาใช้เยอะเหมือนกันแต่ว่า
ได้ผลไหม
มีกล้องจำนวนไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือจะมีใครที่จะมอนิเตอร์กล้องหรือเปล่า
ต้องมีศูนย์ควบคุม
เพราะว่าถ้ามีใครที่ควบคุมแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ
take action ได้ทันทีเลยมันก็ไม่เคยมีประโยชน์เท่าไหร่
ก็ต้องเชื่อมโยงกับสถานีตำรวจ
ถูกต้องแล้ว
ครับ
ก็เลยสามเรื่องที่เมื่อกี้พูดถึง
ยกขึ้นมา
ถึงแม้ว่าเป็นความปลอดภัยค่าครองชีพหรือการจราจรถามว่าผู้ว่ากทมจะมีอำนาจ
ความปลอดภัย
มากน้อยแค่ไหน
อืม ไม่เบ็ดเสร็จใช่ไหม
ในเรื่องของค่าครองชีพก็ไม่เคยสามารถที่จะทำอะไรที่จะช่วยได้อะไรทั้งเยอะนะฮะ
ครับ
แต่เรื่องความปลอดภัยก็ถือว่า ไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนพนักงานหรือจำนวนเครื่องที่ CCTV กล้องที่เราติดตั้งคือ
ครับ
ขึ้นอยู่กับระบบที่เรามีแล้วก็เราสามารถที่จะ ทำอย่างไรในเมื่อที่มีกรณีฉุกเฉิน
ครับ
เราจะมีแบบบริการที่บูรณาการหรือเปล่าเหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะครับ
ครับคุณปีเตอร์ดูแล้วเป็นไงเรื่องความปลอดภัยก่อนก็ได้เรื่องกล้อง CCTV ที่เมื่อกี้พูดกัน
การบูรณาการคือเอายกตัวอย่างกล้อง CCTV
ครับ
สิงคโปร์ นะเขาบริการการเบ็ดเสร็จเพราะฉะนั้นขับรถฝ่าไฟแดงกล้อง CCTV จับมันไม่ได้พูดถึงเรื่อง
ถ่ายได้
<laughs> มันไม่ได้พูดถึงเรื่องการจารกรรมหรืออะไรแค่นี้เอาแต่เอากฎง่ายๆคุณฝ่าไฟแดงหรือคุณขับรถผิดการคุณทำอะไรผิดกฎหมายทั้งหมดกล้อง CCTV จับเขาปรับทันทีจากกล้อง
เขาส่งใบเสร็จมาที่บ้านเลยใช่ไหมว่า
ใช่
อัตโนมัติเป็นอัตโนมัติใช่
รถมา
ฉะนั้นตรงนี้น่ะมันจะทำให้ทุกอย่างมันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาไง
ใบสั่งไม่ใช่ใบเสร็จ <laughs> ครับ
นะทีนี้ถ้าผมถามว่าถ้าเกิดการปรับขึ้นรายได้เป็นของใคร
ครับ
ถ้ากทมลงทุนเรื่องกล้องแล้วเกิดกลับขึ้นมาแล้วรายได้กลับมาอยู่ที่กทมไอ้ตรงนี้แฟร์ตรงนี้กทมก็หารายได้จากกล้องสิ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่มึงตำรวจนครบาลเขาอีกหน่วยงานหนึ่ง
ถูก เพราะฉะนั้นแค่ต้องอาจจะต้องคุยกันเรื่องแก้กฎเรื่องนี้
ตำรวจเทศกิจของกทมไม่ได้เกี่ยวข้องกับแบบนี้
ใช่ ใช่เห็นไหมครับงานนี้
อันนี้มีปัญหาแบบนี้โครงสร้างการบริหาร
การบูรณาการไม่ได้ ไม่สามารถ integrate ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นจะทำให้ utility ต่างๆที่มันลงทุนไปแล้วเนี่ยคุณสามารถจะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณลงทุนไปให้ได้ประโยชน์เต็มที่ได้แค่ไหนล่ะ
เพราะนั้นก็กลับมาเรื่องการโครงสร้างการบริหาร
ฮะ
ที่ไม่ครบวงจรเอาอำนาจผู้ว่าไม่เบ็ดเสร็จ
ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราจะมาสรุปประเด็นกันว่าในมุมมองของทั้งคุณปีเตอร์คุณอาโนเนี่ยจะมีไอเดียเสนอให้กับว่าที่ผู้ว่าคนใหม่อะไรบ้างนะครับ